สามจุดสองจุดหนึ่ง กระทู้ถาม เรื่องกำหนดวันเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมและสก นายวันชัยสอนศิริ เป็นผู้ตั้งถามถามนายกรัฐมนตรี ในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา เป็นผู้มาตอบชี้แจงกระทู้ถามต่อที่ประชุมนะครับ ขอเชิญท่านวันชัยสอนศิริผู้ตั้งกระทู้ถามถามครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอขอบพระคุณ ทาง ท่านนายกรัฐมนตรี ที่มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มาตอบคำถามด้วยวาจา ต่อเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ คำถามนี้ไม่ยาวนัก แล้วก็ไม่เยอะ เป็นคำถามสั้นๆแต่เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ ที่ผมนำคำถามนี้มากราบเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลนั้น เพราะแม้แต่รองนายกรัฐมนตรี ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก ทำไมงึมงึมงำงำมีลับลมคมใน เหมือนกับมีอะไรซ่อนเร้น การพูดจาในลักษณะอย่างนี้ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐบาล และก่อให้เกิดความสับสนต่อพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานคร ผมหวังว่าคำตอบในวันนี้จะเกิดความชัดเจนต่อพี่น้องชาวกรุงเทพ ท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตกราบเรียนเป็นเบื้องต้นเพื่อนำไปสู่คำถาม สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่า สสในกรุงเทพมหานครเนี่ย ทั้ง ทุกเขตนั้นก็มีการเลือกตั้งไปแล้ว ก็จะเห็นว่าการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวานนี้ครับท่านประธานครับ มีการเลือกตั้งที่เขตหลักสี่จตุจักร ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับแปลว่ามีการเลือกตั้งได้ครับ ที่แล้วแล้วมาเนี่ยแน่นอนครับเมื่อหมดวาระก็คงเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะจัดการเลือกตั้ง แต่เผอิญครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บทเฉพาะกาลกำหนด ว่าถ้าจะมีการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งกรุงเทพมหานครและพัทยานั้น ต้องให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้ประกาศกำหนด เอาละครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะเห็นแล้วว่าอบต.อบจ.เทศบาล ก็ได้จัดให้มีการเลือกตั้งไปแล้วสสในหลายจังหวัดก็จัดให้มีการเลือกตั้งกันไปแล้ว และ ในพื้นที่ที่จ่อจมูกใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ยนะครับท่านประธานอย่างนนทบุรีเนี่ยอบจ.ก็เลือกตั้งไปแล้ว ปทุมธานีสมุทรปราการ สมุทรสาครอย่างเงี้ยครับ ก็แปลว่ารอบๆกรุงเทพนี่แทบจะจ่อประชิดติดเมืองนี่เลือกกันไปหมดแล้ว กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง มีประชากรมากกว่าจังหวัดอื่น มีปัญหามากกว่าจังหวัดอื่น อย่างที่รู้กันนะครับ และผมเชื่อว่าความตื่นตัวทางการเมืองของประชากรในกรุงเทพนั้นก็มากทีเดียว และผมเชื่อว่าจากสถานการณ์รอบๆเนี่ย คนกรุงเทพรวมทั้งพรรคการเมืองต่างๆก็อยากให้มีการเลือกตั้ง ถึงกับประกาศตัวหลายพรรคการเมืองทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กไปแล้ว ผมจึงอยากทราบว่า กรุงเทพมหานครนั้น รัฐบาลรออะไร มีเหตุผลกลใดเป็นพิเศษหรือครับ จึงยังไม่มีการประกาศให้ชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ เดิมทีเดียวผมก็เคยได้ข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งประมาณปลายปลายกุมภา ไปไปมามาก็พอได้ข่าวแว่วๆว่าอาจจะมีนาหรือเมษา ตกลงว่า เพื่อความชัดเจนในวันนี้ ผมไม่ต้องการให้ใครมากล่าวหารัฐบาล ว่ารัฐบาลกำลังคิดจะส่งใครลงแล้วเอาเปรียบเขาหรือเปล่า พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลมีลับลมคมใน เล่นเงื่อนซ่อนกลอะไรหรือเปล่า ซึ่งผมว่าเป็นความเสียหายไม่ควรจะเป็น ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่จะเป็นผู้ตอบในวันนี้ว่า ท่านจะกำหนดคณะทางรัฐบาล จะกำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสก เมื่อใด ที่กำลังรอและพิจารณาอยู่ที่ยังไม่ประกาศตอนนี้นั้น มีเหตุผลกลใดเป็นพิเศษ คำถามมีสั้นๆแค่นี้แหละครับท่านประธานครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบกระทู้ถามครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาและ สมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กระผมขอเรียนตอบเรื่องของการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนนะครับอันเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญ ฉบับที่บังคับใช้ใช้บังคับปัจจุบันนี้นะครับได้กำหนดไว้ว่าถ้าจะ มีการ เลือกอปทรูปแบบใดนะให้คณะรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนด หลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วก็ได้มีการออกกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องตามลำดับเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจนจบสิ้น รัฐ กกตกับ กระทรวงมหาดไทยก็ได้หารือกันแล้วก็นำเรื่องเข้าครม.เพื่อให้ครม.กำหนดว่าจะเลือกตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบใดตามลำดับมาอย่างที่ทราบแล้วนะครับว่า เราเริ่มต้นจากเลือกตั้งอบจ.ก่อนหลังจากนั้นก็เป็นเทศบาล แล้วก็เป็นอบต.ซึ่งเพิ่งดำเนินการเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ นั่นเป็นขั้นตอนที่ดำเนินการถามว่า ขั้นตอนมีอะไรอย่างไรก็เป็นไปตามที่ผมได้เรียนในขั้นต้นแล้วว่า ทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับ กับกกต.จะเป็นคนหารือกันถึงความพร้อม เพราะมันมีเรื่องเกี่ยวข้องหลายๆเรื่องในเรื่องของความพร้อมในการที่จะเลือกตั้งที่ผ่านมาผมขอยกตัวอย่างว่า ในเรื่องของ การประกาศจำนวนราษฎร ถ้าเป็นบางรูปแบบจะต้องมีการรวมหมู่บ้าน จะต้องมีการจัดเตรียมงบประมาณนั่นหมายความท้องถิ่นทุกแห่งจะต้องทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติก็แล้วแต่นะครับเพื่อกำหนดเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในการเลือกตั้งเป็นต้นอย่างไรก็ตามเราก็ดำเนินการเรียบร้อยมาทุก ทุกรูปแบบคงเหลือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาอยู่ในขณะนี้นะครับ ขั้นตอนที่ผมเรียนนั้น ในขณะนี้ก็ได้มีการประสานงานระหว่าง กระทรวงมหาดไทย กับกกต.อยู่ ผมขออธิบายรวบไปเลยผมเข้าใจว่าคำถามข้อที่สองก็คงจะถามวนอยู่ตรงนี้อีกนะแต่ผมขอ พูดไปให้จบเลยแล้วกันนะครับว่าขั้นตอนมีอย่างไร <coughs> ในขณะนี้ เรื่องที่หนึ่ง กระทรวงมหาดไทยโดยสำนักทะเบียนกลางได้ประกาศจำนวนราษฎรณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งตามปกติจะประกาศในสามสิบเอ็ดมีนาคม กกต.ได้ประสานงานกับทางกระทรวงมหาดไทย แล้วเราได้ประกาศไปแล้ว นะครับลงราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนสองเดือนนะครับเราได้เตรียมการราษฎร ซึ่งจำเป็นเอาไปใช้ในการแบ่งเขตจำนวนสมาชิกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วรับประกาศราชกิจจาแล้วตามที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ อย่างไรก็ตาม ผมก็คงต้องตอบเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องของกกต.ให้ท่านทราบนะครับ ซึ่งขออนุญาตว่าต้องขออนุญาตกกต.เพราะว่ากกต.ไม่ได้มาณที่นี้ เราได้มีการเลือกตั้งอบต.เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อเราเลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนนะครับคือวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เป็นประกาศรับรองผล ในส่วนที่ไม่มีการร้องเรียนนะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ในหกสิบวันกกต.คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กกต.ก็มีเวลาที่จะดูและพวกมีการร้องเรียนอย่างไรก็ตามเมื่อครบหกสิบวันก็ต้องประกาศซึ่งดำเนินการไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปคงจะตอบปัญหาข้อแรกไปได้ว่าเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเขาทำกันอยู่นะครับ เขาดำเนินการเรื่องอบต.นะครับเพราะว่า อบต.นั้นเป็นองค์กรที่มีมาก จำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่สามารถจะทำซ้อนกับใครได้นะครับ ก็ดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วในขณะนี้ แล้วมาบวกกับที่เมื่อกี้ผมได้เรียนแล้วว่ากระทรวงมหาดไทยโดยสำนักทะเบียนกลางได้ประกาศจำนวนราษฎร ใหม่แล้ววันที่สิบ สิบแปดมกราคมลงราชกิจจาแล้วนะครับ ในขณะนี้ทราบมาว่ากกต.จากการประสานการกกต.ได้แจ้งให้ทั้งพัทยากรุงเทพมหานครเนี่ย ได้แบ่งเขตสมาชิกเนี่ยนะครับและแจ้งกลับมาที่กกต.วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ก็สรุปว่ามีการทำไม่ได้นิ่งเฉยไม่ได้อยู่อะไรก็มีการดำเนินการเพื่อให้พร้อม นะเพื่อให้พร้อมที่จะเลือกตั้งได้ ว่าเขตตรงไหนสมาชิกแสนห้าเกินแสนห้าเท่าไหร่ต้องมีสองคน เขาก็ดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็รอ ท้องถิ่นดำเนินการตามเกณฑ์นะครับอันนี้ผมตอบแทนกกต.เมื่อในขณะนี้งบประมาณเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ในขณะนี้ถ้าเรา ทางกกต.ได้รับ เราประสานกกต.ถ้าพร้อม ก็คาดว่านะครับหลังวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผมเรียนแล้วก็น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์ต่อไป คือน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ต้นเป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะหารือกันเอาเข้าครม.หารือร่วมกันนะครับและเพื่อจะนำเข้าครม.นะครับก็คาดว่า ทั้งหมดนี้เป็นคาดการณ์หมด นะครับเพราะว่าจะต้องหารือกับกกต.เมื่อท่านเคคั้นว่าทำไมจะต้องตอบเป็นวัน ก็เข้าใจว่าต้นเดือนมีนาเนี่ยน่าจะเข้าครม.ได้ นะครับ น่าครม.มีมติอย่างไรสัปดาห์ต่อไปก็จะแจ้งกลับไปกกต.กกต.ก็จะใช้เวลาที่จะประกาศ ผมคงพอพูดคร่าวๆได้วันน่าจะเป็นภายในเดือนมีนาคมเนี่ยกกต.น่าจะประกาศให้มีการเลือกตั้งได้ จะรูปแบบใดกรุงเทพมหานครพร้อมพัทยา หรือจะแยกหรืออย่างไรก็ขอให้เป็นเรื่องของมติครม.ซึ่งผมคงตอบแทนไม่ได้นะครับ นะครับแล้วก็จะต้องมีประกาศแล้วหลังจากประกาศให้มีการเลือกตั้งก็จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายในหกสิบวัน ดูตารางคร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณเดือนพฤษภาคม ซึ่งมันก็จะเหมาะสมเท่าที่ประสานงานกันก็น่าจะเหมาะสมเรื่องเกี่ยวกับวันหยุดสงกรานต์ไม่มี เทศกาล ของบางศาสนาก็จะพ้นผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็คาดว่าน่าจะน่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมซึ่งสอดคล้องกับท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งติดตามเรื่องนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็เคย บอกกับสื่อสื่อที่สื่อถามก็ได้เคยตอบไปแล้ว ของผมคงตอบได้ว่า เพื่อให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและเพื่อประชาชนได้ทราบ ว่าการดำเนินการนั้นดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตามระยะเวลาตามขั้นตอนการที่ต้องทำ ทุกเลือกตั้งท้องถิ่นมีขั้นตอนการทำทั้งสิ้น มิใช่อยากจะเลือกก็บอกว่าจะเลือกวันนั้นวันนี้นะครับมีขั้นตอนการทำมีเวลาในการทำทั้งสิ้น เพื่อให้เกิดความหายกังขาว่าไม่ได้มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น และขณะนี้ ผมก็คิดว่าท่านนายกก็ตอบได้ ทั้งทางกฎหมายก็ต้องต้องพิจารณาว่าเพราะท่านนายกโดนคาดคั้นมาท่านก็ต้องตอบ แต่ขั้นตอนนั้นต้องให้ครม.เป็นคนกำหนด ท่านนายกตอบเองก็ก็ก็กระไรอยู่แต่ท่านก็ต้องตอบ ผมก็ต้องมาตอบท่านอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ หารือกับกกตเป็นทางการผมก็ต้องตอบท่านเพราะท่านคาดคั้นให้ตอบ เดี๋ยวก็ไปพาดหัวข่าวถ้ากกตไม่เห็นด้วยกับผมผมก็จะตกที่นั่ง แต่อย่างไรก็ตามการประสานงานกันก็คงพอจะอ้างกล่าวอ้างกันได้ว่าขณะนี้เราประกาศผลกกตก็ไปแบ่ง เรื่องของสมาชิก ในช่วงที่ผ่านมากกตติดเรื่องอบตอยู่ก็ทราบตามลำดับมา แล้วก็คาดการคร่าวๆนะครับหลังวันที่แปดเนี่ยคงจะหารือกันละประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็คงจะเอาเข้าครม.ไม่ช้าทีแล้วครับ ผมคาดว่านะครับคุยคุยขั้นต้น ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้นมีนา หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนทำมติส่งไปทางโน้นก็กำหนดวันประกาศมา ประกาศเสร็จก็หกสิบวันก็เลือกตั้งนะครับเพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วตามที่ได้ผมได้เรียนให้ทราบ ไม่มีอะไรรับผมคมในกว่านี้ครับขออนุญาตตอบทั้งหมดเพียงเท่านี้ครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีก็ได้ตอบขั้นตอนและการประสานงานกับกกต.และ การที่จะนำเข้าสู่ครม.ท่านวันชัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ที่ตอบคำถามนี้ ชัดเจนตรงไปตรงมา และผมเชื่อเหลือเกินว่า ทั้งสื่อมวลชนทั้งพี่น้องประชาชน คงทราบความชัดเจนตรงไป แบบตรงๆวันนี้แหละครับ ก็เท่าที่ผมฟังดูก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็กำลังมีการประสานประกาศจำนวนประชากรแบ่งเขต ต่างๆทั้งหมดแล้ว ก็แน่นอนครับฟังดูแล้วดูเหมือนจะหลังมีนาก็จะเกิดความชัดเจน ต่อการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ จะเป็นสก น่าจะด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ท่านรัฐมนตรีไม่ได้ตอบไปถึงประเด็นนี้ ถ้าจะตอบอีกสักครั้งหนึ่งว่าสมาชิกสภากรุงเทพมหานครกับผู้ว่านั้น จะเลือกไปพร้อมกันหรือไม่ประการใดในคราวเดียวนั้นอาจจะเป็นคำถามเพิ่มเติม แต่อันหนึ่งที่ ความจริงอาจจะไม่เกี่ยว แต่จะถามไปเพื่อความชัดเจนเพราะก่อนที่ผมจะตั้งคำถามนี้ ก็ตรวจสอบข้อมูลบางส่วนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาบ้างแล้วเหมือนกัน ที่เขาว่าดึงกันไปดึงกันมาช้ากันไปช้ากันมาเนี่ย เพราะมันมีเหตุผลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ประเด็นนี้ท่านจะตอบเพื่อความชัดเจน อีกสักครั้งหนึ่งก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เพราะคำถามอื่นๆผมว่าชัดเจนหมดแล้วสิ่งที่ผมขออีกคำถามหนึ่งคือสก และ ความล่าช้าที่มันมีมาเนี่ย มันเกี่ยวกับ การเมืองอะไรหรือไม่อย่างไรครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ตอบก่อนคำถามที่ติดค้างนะครับการ เลือกตั้งสภากรุงเทพสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะทำไปในคราวเดียวกันนะครับ แล้วก็ก็เรียนเป็นข้อมูลว่ากรุงเทพมหานครกับพัทยาเนี่ย จะไม่มีปัญหาการซ้ำซ้อนเหมือนการเลือกตั้งอบต.กับ เทศบาลซึ่งมีจำนวนใหญ่เขาขออย่าให้ทำซ้ำกัน แล้วก็อบจ.ซึ่งมันพื้นที่มันทับซ้อนอยู่กับองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบอื่นเพราะฉะนั้นอันนั้นทำแยกแต่กรุงเทพมหานครกับพัทยาเนี่ยไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นการหารือก็น่าจะ หารือกันว่าควรจะเลือกไปพร้อมกันหรือไม่ให้ครม.ได้ได้ได้ตัดสินใจแล้วกำหนดออกมานะครับ ต่อคำถามข้อที่สองก็ผมได้เรียนขั้นต้นแล้วว่าหลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้มาเนี่ยนะครับแล้วเราออกกฎหมายลูกเราทำระเบียบประกาศอะไรผมคงไม่ต้องเรียนยาวนะครับย้อนไป แล้วครม.ก็ได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งตามลำดับนะครับตั้งแต่ อบจ.ก่อนแล้วก็ไปเทศบาล นะครับ แล้วก็มาที่อบต.ปิดท้ายจำนวนใหญ่ๆนะครับก็คงเหลือกรุงเทพมหานครกับพัทยาตามที่เรียนแล้ว ทั้งหมดเนี่ยดำเนินการมาต่อเนื่องกันโดยลำดับไม่ได้มีการที่จะใช้คำศัพท์ที่ว่า จะมีการดึงมีการยื้ออะไรนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีนะครับ เมื่อเมื่อ รัฐครม.กำหนดกกต.ก็ดำเนินการตามลำดับมานะครับ ผมได้เรียนย้อนไปอีกทีหนึ่งว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดำเนินการเรื่องอบต.นะครับจนเสร็จสิ้นไป ทันเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนเรียบร้อยแล้วก็รับรองไปเมื่อต้นเมื่อเดือนมกราคมที่กล่าวมา ก็จะเห็นว่าไม่ได้ว่างเว้นนะครับแล้วพอทันทีที่เสร็จก็ดำเนินการต่อเลยของเทศกับผมได้เรียนแล้วของขั้นตอนของกรุงเทพมหานคร นะครับกับผมได้เรียนขั้นตอนหมดแล้วขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมทั้งหมดแล้ว ซึ่งผม ได้ตอบกล่าวล่วงไปถึงของกกต.ว่าทำอะไรบ้างอันนี้ทราบจากการประสานงานกันนะครับ ก็สรุปแล้วว่ามีการดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนตามลำดับมานะครับมิได้เกี่ยวกับเรื่องของ ว่าจะต้องมีเงื่อนงำดึงหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับก็อย่างที่ทราบเราก็พอจะทราบว่า จะมีใครบ้างอย่างไรไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นประโยชน์กับ กับพรรคใดหรือกลุ่มใดก็คงไม่มีนะครับก็เรียนได้ว่าขอให้มั่นใจว่าได้ดำเนินตามขั้นตอนนะครับ โดยให้มีความพร้อมตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่ได้มีการที่จะดึงอันนี้ก็ขอ เป็นการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยครับผมก็ขออนุญาตตอบเพียงเท่านี้ครับ
ท่านวันชัยยังติดใจแล้วไหมครับ
ไม่มีแล้วครับท่านประธานครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านวันชัยนะครับขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา ที่มาตอบกระทู้ถามด้วยวาจาในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ